สวัสดีครับทุกคนกับผม นะครับ ก็วันนี้นะผม ทำเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าเป็นการแบบทำแพ็คแบบคนเดียวอะดูดิ เนี่ยทำคนเดียวเลยทำแบบคิดเอง มีครบเซตเลย ไอ้ไอ้เล็กๆนี่ไม่ได้อะไรเอามาก๊อปกับอันใหญ่ อันใหญ่ที่วาดยากอันเล็กนี่วาดง่ายมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ อ๋อ ลืมไป นี่ก็ ก็ทั้งหมดก็มันอยู่ในเกม Terraria ทั้งหมดเลยนะ mod Calamity นะ แบบนะ อยู่ใน mod Calamity หมดเลยแต่ ลืมเขียนให้ดู อ่ะ เฮ้ย ไม่เขียนดีกว่า โอเค ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับคนก็เป็นคลิปง่ายๆ สั้นๆนะ อ่ะ อู้ใครแคปไปวาดต่อก็ได้นะ ไม่ว่า เดี๋ยวขอให้แคปได้ก็พออ่ะ ทีนี้น้องคน บาย